สวัสดีชาว Car Parking ทุกคนนะครับ ก็หายไปนานเลยเนาะ พอดีมันอัปเดตแล้วมันมีรถใหม่เข้ามานะ R33 ใช่ไหม แล้วทองหมด ตัวเองก็ลืมด้วยวิธีการปั๊มทองอะ่ะ จริงๆมันมีหลายวิธีนะ แต่ลืมครับ คือมันมีวิธีการปั๊มด้วยภารกิจด้วยเนาะ แต่ว่าผมจำไม่ได้ก็เลยไปศึกษาวิธีการปั๊มมาใหม่ แล้วก็ไหนๆก็จะปั๊มแล้วก็เลยทำคลิปสอนด้วยเลยแล้วกันเนาะ ก็เป็นอันนี้มันจะเป็นวิธีเก่าฮะแต่ว่า มันจะแตกต่างจากอันเดิมนิดนึงเนาะก็คือมาทำในท่าเต้นนะฮะ ก่อนจะไปดูนะ อย่าลืมด้วยนะครับ หายนานแล้วก็ <laughs> นานๆทำคลิปสักทีเนาะ ขอให้ช่วยกันกดไลค์ให้หน่อยแล้วกัน นะครับ ก็มาเริ่มกันเลยเนาะ นะครับ จะได้ไม่เสียเวลานะครับ ก็มาทำที่ ท่าเต้นนะเข้าไปที่ GG นะ ตั้งค่านะครับ หน่วยความจำเอาเป็นตัวนี้นะ ตัวเดียวนะครับ อ้าวไหนวะ ตัว A นะครับ ตัว A ตัวนี้ ตัวเดียวนะครับ กดบันทึกไป แล้วก็ค้นหา 500 นะครับ แล้วก็ลูกน้ำตัวนี้นะครับ 100ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ใช้ตัว D สีฟ้านี่นะ ตัว D สีฟ้านี่นะครับ กดค้นหาไปเนาะ ขึ้นมาแล้วนะครับ พอขึ้นมาอย่างนี้ปุ๊บนะ เปลี่ยนค่าให้เป็นลบก่อนนะครับ เอาสักลบ 990,000 ก็ได้ ต้องทำให้ค่ามันเป็นลบก่อนเนาะ ถึงจะปั๊มให้มันขึ้นมาได้นะครับ ตอนนี้มันยังไม่เปลี่ยนนะ กดสลับไป แล้วกดกลับมา เห็นไหม เป็น 990,000 แล้วนะฮะ ก็ ซื้อไปเลย นะครับ ซื้ออันไหนก็ได้นะครับ เสร็จแล้ว นะ กลับเข้ามานะครับ กดเปลี่ยนกลับนะ กลับเข้ามาแล้วก็ กดเปลี่ยนกลับนะครับ กดเปลี่ยนกลับก็คือลูกศรตัวนี้เนาะ นะครับ ตรงที่ขึ้นสีเทาๆนี่นะ กดเปลี่ยนกลับนะครับ แล้วก็หา 500 นะครับ 500 อันแรกเลยนะ มันไม่ว่ามันจะอยู่ตรงตำแหน่งไหนก็ตามนะครับ ก็คืออันที่เป็นมูล ค่า 500 อันแรกเนาะ กดค้างไปนะครับ กดค้างไปที่ตรง 500 เนาะ แล้วกดที่ไปที่ address นะครับ ไปที่ address มันจะขึ้นแบบนี้นะครับ กดที่ตัวแรกนะครับกดที่ตัวแรกหนึ่งทีนะ ไม่กดตรงไหนก็ได้ที่ไม่ใช่ตรงกรอบสี่เหลี่ยม นะมันจะขึ้นให้เลือกหน่วยความจำอีกหนึ่งครั้งนะครับตอนนี้เอาเป็นตัว F สีส้มนะครับสีส้มหรือสีชมพูเนี่ยแหละเนี่ยแหละ นะ สีชมพู นะครับตัว F นี่นะตัวนี้นะครับ กดเลือกไป แล้วก็ ใส่ตัวลบข้างหน้า นะครับใส่ตัวลบข้างหน้าแล้วกดใช่นะครับ พอกดอย่างนี้เสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยเห็นตรงเลข58ข้างบนไหมที่เป็นรูป แว่นขยายนะครับกดตรงแว่นขยายตรงเลข58เนี่ยนะ เสร็จแล้วเห็นไหมมันจะมีค่าตัวนี้ขึ้นมานะครับ ให้กดไปที่เลขเนี่ยไอ้2 -21เนี่ย นะครับกดที่ไปตัวเลขนี้เนาะ กดเฉยๆนะครับไม่ต้องกดค้างนะกดเฉยๆปุ๊บ นะ แล้วก็ Copy กดคัดลอกค่าตัวนี้เลย นะครับ คัดลอกค่า แล้วก็มาที่แก้ไขนะปุ่มแก้ไข เนี่ย เอาค่าที่เราคัดลอกมาวาง ก็คือแก้ไขทั้งหมดนั่นเองนะครับ ตรงนี้ค่าจะเปลี่ยนเป็นตัวเดียวกันหมดแล้วนะ ครับ แล้วก็กดกลับมาแล้วก็กดเข้าไปใหม่ เห็นไหมมันจะเป็น21เนี่ยตัวเนี้ย นะครับกดซื้อไป ตอนนี้ค่าจะหายจากการเป็นลบแล้วนะครับ แต่ว่าแล้วเราก็ปัดเกมทิ้งเลย ปัดเกมทิ้ง นะครับ ปัดเกมทิ้งไปแล้วเปิดมาใหม่มันจะค่ามันจะถูก reset มาที่ 500,000 นะครับ อันนี้ผมจะสอนทำที่ไม่ให้ ตลาดโลกหายด้วยนะ ครับก็คือทำค่าให้มันไม่เกินน่าจะไม่เกิน 20,000 อ่ะตลาดโลกถึงจะไม่หายนะครับ รอแป๊บหนึ่งโทรศัพท์มันช้านะ มาแล้วตอนนี้ค่าอยู่ที่ 500,000 นะครับ แต่แล้วนะมันต้องอยู่ที่ประมาณ 20,000 มั้งถ้าจำไม่ผิดเมื่อก่อนมัน 20,000 เนาะ นะครับ ก็ ตอนนี้อยู่ที่ 500,000 ใช่ไหมเราทำให้ค่าเป็นลบได้เลยนะครับ ค่าเป็นลบได้เลยตอนนี้ค่ามันอยู่ที่ตัวเก่าเนาะ ก็คือ ย้ำอีกครั้งนะครับหน่วยความจำใช้ตัว A ตัวเดียวเนาะตัวนี้นะครับ เสร็จแล้วค้นหาค่าเหมือนเดิมครับ500ลูกน้ำ100นะครับแล้วก็ ประเภทก็คือเป็นตัว D ตัวนี้นะครับ ประเภทก็ใช้ตัว D นะ เหมือนเดิมนะครับ ค้นหา ค้นหาเสร็จแล้วนะครับแก้ไขเลยแก้ไขก็คือตัวนี้นะครับ ขึ้นสีเทานี่นะ เมื่อกี้มันมี 500,000 เราจะทำให้เหลือ 20,000 ก็แก้ไขเป็น 48,000 ไม่ต้องใส่นะ 480,000 สินะครับ 480,000 480,000 ปุ๊บ กดกลับมากดเข้าไปอีกทีนึงเนี่ยเห็นไหม 480,000 เราซื้อตัวไหนก็ได้นะครับ ซื้อตัวไหนก็ได้เพื่อให้เงินมันเหลือแค่ 20,000 พอเงินเหลือแค่ 20,000 แล้วเนี่ย ตลาดโลกมันจะยังไม่กลับมานะครับ จะยังไม่กลับมา ให้เราปัดหน้าจอทิ้งไปก่อน นะครับปิดแอปไปก่อน นะ เพราะถ้าเกิดเราทำเสร็จปุ๊บเนี่ยตลาดโลกจะยังไม่กลับมาทันทีนะครับเราต้องปิดแอปไปก่อนแล้วเปิดเข้ามาใหม่แล้วมาดูตลาดโลกมันจะกลับมานะครับถ้าเกิดผมจำไม่ผิดนะมันจะอยู่ที่ 20,000 แต่ถ้าเกิดมัน 20,000 แล้วยังไม่กลับมาตอนนี้เราก็ไปซื้อรถไปซื้ออะไรก่อนก็ได้ให้เหลือประมาณน่าจะประมาณ 15,000 นะครับ ก็จะได้ตลาดโลกขึ้นมาด้วยนะครับอันนี้ก็ สอนทำแบบทีเดียวเลยเนาะบางคนเดี๋ยวบางคนบอกว่าพอมีเงิน 500,000 แล้วซื้อรถตลาดโลกไม่ได้ นะอันนี้ก็ มาแล้วนะครับ แต่ว่ารหัสเนี่ยผมยังไม่ได้ ล็อกอินยังไม่ได้ผูกบัญชีมันก็เลยยังไม่มีเข้าตลาดโลกไม่ได้นะครับ ก็ ไหนๆก็ทำแล้วแจกเลยแล้วกันนะ แจกเลยแล้วกันเนาะดูกันเอาเองนะครับผมจำไม่ได้นะ ส่วน password ก็6ครับ เผื่อใครจะไว้เล่นเนาะเพราะมันมีผมปั้มทองไว้แล้วนะ ดูกันเอาเองนะผมใส่อีเมลมั่วนะครับ แต่มันก็เอาไปเล่นได้แหละ เนี่ย เรียบร้อยนะครับ ก็ค่อยๆดูกันนะครับค่อยๆดูกันนะว่า ทุกขั้นตอนนะครับค่อยๆดูกันโดยละเอียด ไม่ใช่พอ ไปทำเสร็จแล้วก็มาพิมพ์ถามผม ผมว่าผมสอนละเอียดแล้วนะไม่ว่าจะเป็นการเลือกหน่วยความจำหรืออะไรก็ตามนะครับ ดูให้ละเอียดก่อนแล้วค่อยมาถามนะครับ โอเคก็ วันนี้ก็ประมาณนี้เนาะ นะครับแล้วเดี๋ยวทำ R33 เสร็จเดี๋ยวจะเอามาโชว์กันว่า น่าจะเป็นลายเบช้างแหละไม่รู้จะโชว์ในนี้ได้หรือเปล่าเพราะว่าผมลงลายเบช้างที่ไร โดนลิขสิทธิ์ทุกทีนะครับ แล้วก็ใน TikTok ก็เลิกทำคลิปเกี่ยวกับเกมแล้วเนาะ สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับบ๊ายบายครับ